คุณแดนคะรู้หรือยังว่าพวกเรายังไม่กลับนะคะ
ครับ คือ ไอริสมันเป็นคนดีนะครับ ผมยืนยันอีกเสียงเลยแล้วก็ผมคิดว่าคุณคิดถูกแล้วครับที่ คุณให้โอกาสไอริส
อะไรนะคะ
คือผมก็ ดีใจนะครับถ้าเกิดเพื่อนรักผมและกับคุณรักกันผมก็คงหมดห่วงฮะ
คุณพูดเรื่องอะไรของคุณอะ
ผมได้ยินเรื่องที่ ไอริสมันขอความรักจากคุณแล้วครับ
ขอความรักจากฉัน
ก็ถ้าไอริสมันสามารถผ่านบทโหดของพี่สาวคุณได้ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะคะฉันว่าคุณเข้าใจอะไรผิดแล้วนะ
ผมเข้าใจถูกหมดแล้วครับ ผมเห็นกับตาได้ยินกับหูหมดแล้ว
อ๋อ ก็ คุณบุริศเขาให้ฉันเล่นบทละครที่เขาเขียนให้พี่ขิมอะค่ะฉันก็เล่นไปตามบทที่ได้รับ
บทละคร
ค่ะบทละคร มันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
บทละครเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ ค่อยโล่งอกหน่อย
ทำไมคุณถึงต้องโล่งอกด้วยล่ะคะ
คือ ที่ผมโล่งอกเพราะว่า ผมเป็นห่วงคุณกับไอริสที่ว่าต้องผ่านด่านโหดจากพี่สาวคุณนะครับ แค่นั้น
คุณว่า ผลการพิสูจน์ของเราชัดเจนไหม
ชัดเจน แดนทำเสียใจที่รู้ว่าเข็มหอมมีใจให้นาย
และตอนนี้เขาก็รู้สึกโล่งใจที่รู้ความจริงว่าเขาเข้าใจผิดไปเอง
แดนทำรักเข็มหอมจริงๆด้วย
คุณเข็มหอมก็คงจะมีใจให้เพื่อนผมเหมือนกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในป่าส่งผลต่อความรู้สึกของสองคนนั้น
1,000,000%
ฉันไม่ยอมให้สองคนนั้นรักกันแน่
ผมก็ไม่ยอมหรอก
คุยอะไรมุ้งมิ้งกันอยู่ได้คะ มิดาขอรู้เรื่องด้วยคนได้ไหมคะ
ผูกจิตวิญญาณด้วยพันธนาการแห่งรัก